สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในสำนักงานนะคะ พี่น้องค่ะก่อนกลับบ้านนะคะ คลิปนี้ค่ะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่าสิกลับมุกดาหารนะคะ พี่น้องค่ะก่อนกลับบ้านกลับมาฝนตกค่ะก็สิเป็นน้ำหงต้องร้องแตงแรงคือเก่าคือเดิมนะคะพี่น้องค่ะก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเอ้าเด็กน้อยพากันเฮ็ดหยังเนี่ยอย่าว่าแต่เฮ็ดสนามวอลเลย์ เด็กน้อยเฮ็ดหม้องออกกำลังกายครับพี่น้องค่ะโอ้ยเนาะสนามวอลเลย์แบบว่าเขาเอิ้นว่าอัตคัดอีหลีค่ะ สนามวอลเลย์พี่น้องเรานะคะ ฝากพี่น้องนำแหน่เด้อเราตอกไว้แบบนั้นน่ะรถมันเข้าได้ไหมอืมนั่นแหละนี่ค่ะนำทีมโดยคาชูค่ะคาชู
ชาเซยองค่ะ
ชาเซยองนะคะ ชาเซยองกำลัง
เกาหลีเลยมื้อนี้
ชาเซยองกำลังสิเฮ็ดสนามเอ้ยหยังก็เฮ็ดอัน
สนามวอลเลย์บอลค่ะ
สนามวอลเลย์บอลจ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เล่นเป็นด้วยเหรอ เล่นเป็นด้วยไหมเนี่ยไม่นะตอน
มันจอดใจปะเนี่ย
มาอย่างนอรถอีเขียวไปอย่างมาอย่างนอโอ้บรรยากาศทั่วไปนะคะบรรยากาศทั่วไปพี่น้องเฮ้านะคะตอนนี้ครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะคะ หน้าเวทีนะคะ ตอนนี้เวทีก็เก็บแผ่นเก็บแป้นเก็บพื้นปูนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะฝนตกแล้วกลัวมันจะไปผุพังเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เก็บกองไว้ข้างล่างแล้วค่ะนะคะ เมื่อไหร่ที่เราต้องการใช้นะคะก็จะมาเฮ็ดเสริมขึ้นคือเก่าคือเดิมค่ะ รูปแบบเวทีปีนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะอลังการมากนะคะพามาเบิ่งกลุ่มนี้เขากำลังเฮ็ดหยังโอ้ยสองคนนี่แชทหากันติอยู่ใกล้กันก็ได้อย่าว่าเด้อ
33 ปี
อย่าว่าเด้อ
ครับไอ้เหี้ยตกจัดท้องตกความแย่นี่มือแรงคือจะเตรียมเจอยา
ไป33เอาไปข่อยกันนะ
แล้วหนูล่ะ
31 32 33เขาจะตกกันดีกว่าย่าเอิ้นอีหยังวะนี่เทวดาขี้เตา
35เด้
35
ไม่หนีบคอ ไม่หนีบคอ
เอาอีหลีมันตกความหวายอีหลีได้ดิ
แล้วอ่ำเด้อ
เท่าไหร่
หมายถึง
อายุเท่าไหร่
22ค่ะ น่าจะเต็มยังก็ไม่รู้
หนูไม่เต็มใช่ไหมหนูเป็นคนไม่เต็มใช่ไหมท่านน้องอ้ำ
จิกประแดกด้วยค่ะ
ฉีกไปแดกป่ะค่ะ
21 22
กินไปแดกเลยค่ะ
ตกเดียวกันเพราะเราก็เป็นอย่างดอก
ถามเอ่ยแล้วเอ่ยแล้วกับสิบอกน้ำข้าวอีกนี่เอ่ยแล้วเป็นคนประมาณเรายายกินข้าวกับหยังจ้า เอ้ยมื้อนี้เว้านำ <laughs> มื้อนี้เว้านำกำลังมันปากนะมื้อนี้เว้านำมื้อนี้เว้านำ
ยายจะกำลังมันปาก
มื้อนั้นบ่เว้านำบ่
เฮ้ยมื้อน่ะบ่เว้านำเนาะ ก็จังว่าเอ้าคือบ่ได้เว้านำซั่นดิ
ท่านมัวสิงโทรศัพท์อยู่ไหม
มาแต่ไสอีเฒ่าๆนี่
ทั้งโคกทั้งคน
<laughs> ได้หยังกินคือแดงจึ่งครึ่งอยู่แท้คือหมู่
คือหมูนี่ล่ะ แต่ว่าชอบอันแบบ
คือหมู่จั่งใดจั่งมาแดงจึ่งครึ่งจริงๆอยู่แท้โอ
จี๊ดจ๊าด ชอบแบบจี๊ดจ๊าดจักหน่อย
้ย มักปานนั้นก็คือบ่ปลูกกินโลดบักพริก
ตะวัน
ปลูกอยู่เด้อ
นี่ยังก็โอเคตะวันซ่อมนี่แหม่
มันหั้นบ่เป็นหมาก
มันนั่นใหญ่บ่ทันได้มันใหญ่บ่ทันหยา
ซ่อมกินข้าวนี่
บ่สมกับเจ้าของให้เนาะเจ้าของเฒ่าว่าซั้นมา
บ่
มันบ่มีเนาะสู
ใส่ส้อมเด็กน้อย
ซอย
เฮ
กิน้ซ้อนเดียวก็บ่เป็น
ย เบิ่งๆเอื้อยเลาสีกปลาแดก
อย่าเอามือสีกเถอะ
มันไม่ไหวอ่ะติดติด
เหม็นติดทนนานแฮง
ทนนานมากเลยเออ
ก็ยังนี่โอ้ ปลาร้ากระปุกนี้เป็นอะไรที่ติดมือแรงมาก
ปลาแดกเป็นตาแซ่บคักซะ
นัวมากอร่อยมากเลยค่ะ
นัวมากอร่อยมากเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
กินค่ะถ้านัวก็กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
มื้อนี้เราเว้านำแล้วบ่
เออมื้อนี้เราเว้านำเด้อมื้อเช้านี่ย่างไปหาว่าบ่เว้านำเราแหม
ยายจะติดโทร
เราถามหาพี่เบียร์ไปไสเสยแหมคือจั่งเครียดหยังให้เรานี่แหม คันบ่รู้ว่าเลาเป็นคนจั่งซี้แม่นคิดว่าเลาเครียดให้อีหลีแต่แท้เลาเป็นคนบ่ค่อยเว้า
บ่แม่นดอกเราต้องบ่แม่น
อย่าว่า
อีวาเด้อ
<laughs> อย่าว่าเด้อ
ครับ พักซ้อมครับพักซ้อมกินข้าวครับ
หยังเขาเอิ้นป๊าป๊า
ป้าป้า
ป๊าป๊าเหรอ อันนี้คือสิเป็นหม่าม้านะ
วี
อามาของลูก อันนี้อามา
อาม่าบ่
อืม
ม้าหยังคะ
มาอันพ่อใหญ่พุ่ม
<laughs> ม้าพ่อใหญ่พรม กินเป็นตาแซ่บร้ายเนาะกินปลาแดกก็ได้
เป็นคาบเส้น
ก็เลยสิหิวนำแล้วล่ะ
นี่
ไปเบิ่งเด็กน้อยอั่นเฮ็ดสนามบัลเลต์ก่อน คือเป็นตาม่วน เป็นตาม่วนเป็นตาหยังอยู่ฮะ ไผก่อ พญา เย็บ โอ้โฮ สู้เสียเหลือเกิน สู้มากเลยสู้มากเลย กว่าจะได้เล่นนะเนี่ย ก็ต้องแบบว่า นิดหนึ่งอะเนาะ เออนั่น
โอ้เออเออ
เพื่อสิได้เล่นได้
แม่ เมื่อย
เมื่อยพากันเหงื่อออกกันทีเดียวเลย
วันแรกทำสนาม
วันแรกทางสนามใช่ไหม เอาวันนี้ขอเล่นด้วยได้ไหมนี่โอ๊ยเล่นบ่ได้ดอกคันสิสูงปานนี้
สูงเลยแม่
มันสูง
ปกติ220
น้องอะไรเนี่ย
น้อง
น้องลูลูเปล่า
อีกแล้ว
ว่าไงบูบี้
โมเมนต์ครับ เปลี่ยนชื่อเป็นเกาหลีเดี๋ยวเขาตีแบบเกาหลี
สิมาเกาหลีอีหยัง
คุยจังเฮ้ย
กุยอีหลี
เมื่อไรพวกตาชอบเจนแล้ว
กุยอีหลีวะ เฮ็ดแบบนั้นเป็นตารูดขึ้นเทิงๆแท้ลูก นั่น
ว้าว แสนรู้แฮงครับพี่น้อง
อิหยังแสนรู้ อย่าว่าทรายแท้เถาะ
บ่ มีแต่ทรายแท้เฮ็ดแหม
โอ้ ทรายแท้ อ๋อ นี่เด้ อ้าย อันนี้ก็เป็นผู้ชายนี่ อ้าย
แม่น อ้าย
อ้าย อ้าย
ครับ
อ้าย โอ้
เป็นผู้ชายสไตล์เพื่อชีวิตครับ ผมยาวแหน่จักหน่อย
อ๋อ ผู้ชายผมยาว
เหล็กอันนี้มันเข้าไปในอันนี้ได้ไหม เหล็กโกนๆ นี้น่ะ
ไม่ได้ ลองดู
ดีโด ของอยู่บนลังนะลูก
ดีโด โอ้ย น่าดูจังเลย
ของอยู่บนลัง เออ ลูกฉันเด้อนั่น
ลูกฉัน
เสียมากินลูกฉันอีกแล้ว
บ่ได้ ฮูมันตัน
โอ้ น้องตัน
อันไหนฮู้แน่ อุ้ย เดี๋ยว ต้องถอดนี่ก่อน ต้องถอดนี่ก่อน เดี๋ยวจะลงกับเด็กๆ ก่อน
ถอดไม่ถอดบูมนะ
มันจะบูม เดี๋ยวมันจะบูมนะคะ เอา คือบ่มัดทางนั้น ฮะ มัดใส่หัวแหม พุ่นแหม
แม่ ต้องหาเชือกอีก
ไปหาเชือกมาไป
น้องไปหาเชือกอยู่พุ่นได้แล้วพุ่น
ไปหาเชือกมาไป อาจจะถึงอยู่หรอกเชือกอะ
พุ่นเด้ น้องมันหาเชือกมาได้แล้วพุ่น ฮอดอยู่ดอกพุ่นเด้
ได้ยัง ได้ยัง
เอามาเลยน้องบอล
นี่ก็เล่นวอลเลย์เป็นเหรอลูก
ก็ได้บอล
ตอนนี้เราขาดอะไรบ้างอยู่ในวอลเลย์อะ
ขาดอันวอลเลย์ครับ กับอันซื้อเชือกไม้บริเวณ
อ๋อ หมายถึงว่าเฮ็ด
เชือกฟางมา
เอาเชือกฟาง
ตีกรอบ
เอาเชือกฟางแล้วก็ตะปูตอก
กับวอลเลย์เนาะ ก็ตะปู โอเค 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 โอเค
เอาดินมาถมบ่
ว่ามีคนเอามา มีดิน
ท่านไปใส่ว่า
เนี่ยครับ บรรยากาศครับพี่น้องคะ กำลังขมักเขม้นช่วยกันนะคะ ช่วยกันเฮ็ดสนามวอลเลย์พี่น้องคะ เพื่อที่จะเล่นวอลเลย์บอลเนาะพี่น้องเนาะ ออกกำลังกายหลังจากการซ้อมเต้นเนาะ เขาเรียกว่า
หมาตัดหน้า โอ้
เขาเรียกว่ารีแลกซ์นะคะ รีแลกซ์ตอนก่อน รีแลกซ์ก่อนซ้อม หลังซ้อม ว่าซั่นพี่น้องเฮานะคะ เอา ถือว่าคลิปนี้นะคะ ขนส่งสิลงไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่กด Subscribe กดติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ